สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ สื่อมวลชนตะวันตกนั้นได้รายงานข่าวว่าประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐได้ขึ้นเวทีปราศัยที่พระราชวังหลวงในกรุงวอร์ซอเมืองหลวงของประเทศโปแลนด์เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2565 หลังจากที่เดินทางเข้าพบกับประธานาธิบดีอันเดรสดูดาเพื่อหารือเรื่อง ที่จะช่วยเหลือชาวยูเครนที่ต้องหลบหนีภัยสงครามออกจากประเทศนะครับเนื่องจากว่าเกิดเหตุกองทัพรัสเซียนั้น เปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนตั้งแต่เมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมา โจไบเดนนั้นเริ่มการกล่าวปราศัยด้วยการยกคำพูดถึงสหภาพโซเวียตเมื่อปี 2522 ของพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่ 2 ผู้เกิดที่โปแลนด์ว่าอย่ากลัวไปเลยเรากลับมามีตัวตนใหม่อีกครั้งในการต่อสู้อันยิ่งใหญ่เพื่อเสรีภาพการต่อสู้ระหว่างประชาธิปไตยกับอัตตาธิปไตย ระหว่างอิสรภาพกับการควบคุม ในการต่อสู้นี้เราจำเป็นต้องตระหนักถึงความเป็นจริงการต่อสู้นี้จะไม่ชนะภายในหลายวันหรือหลายเดือนข้างหน้าเราจำเป็นต้องเตรียมตัวเพื่อการต่อสู้ระยะยาวที่รออยู่ ตอนนี้ในการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อประชาธิปไตยและเสรีภาพอันยาวนานยูเครนและผู้คนของพวกเขากำลังอยู่ในแนวหน้าต่อสู้เพื่อปกป้องประเทศของตนและการต่อสู้อันกล้าหาญของพวกเขาคือส่วนหนึ่งของการต่อสู้ที่ใหญ่กว่าเพื่อหลักการสำคัญของประชาธิปไตยที่รวมเสรีชนเข้าด้วยกันนี่เป็นคำกล่าวของโจไบเดน โจไบเดนนั้นยังบอกต่อนะครับบอกว่าข้อความของผมถึงชาวยูเครนคือข้อความที่วันนี้ผมส่งมอบแก่รัฐมนตรีต่างประเทศและกลาโหมของยูเครนซึ่งผมเชื่อว่าอยู่ที่นี่ในคืนนี้ด้วยเรายืนข้างพวกคุณเสมอ ขณะที่ช่วงหนึ่งประธานาธิบดีของสหรัฐ ส่งข้อความถึงชาวรัสเซียและระบุว่าพวกเขาไม่ใช่ศัตรูของสหรัฐผมพูดตรงๆและซื่อสัตย์กับคุณเสมอประชาชนชาวรัสเซียขอให้ผมพูดสิ่งนี้หากคุณรับฟังได้พวกคุณชาวรัสเซียไม่ใช่ศัตรูของผม ผมปฏิเสธที่จะเชื่อว่าพวกคุณยินดีกับการเข่นฆ่าเด็กๆและคนเฒ่าคนแก่ผู้บริสุทธิ์หรือพวกคุณยอมรับได้ที่โรงพยาบาลโรงเรียนแผนกแม่และเด็กอ่อนเห็นแก่พระเจ้าเถิดต้องถูกโจมตีด้วยมิสไซล์และระเบิดของรัสเซีย ไบเดนกล่าวอีกว่าการกระทำของวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียที่เกิดขึ้นในยูเครนนั้นไม่ใช่การกระทำของประเทศที่ยิ่งใหญ่และเรียกร้องให้ชาวรัสเซียที่เคยใช้ชีวิตผ่านยุคสหภาพโซเวียตหรือเคยได้ยินจากสมาชิกครอบครัวออกมาส่งเสียงนี่ไม่ใช่ความทรงจำจากอดีตนี่คือสิ่งที่กองทัพรัสเซียกำลังทำในยูเครนอยู่ตอนนี้นี่ไม่ใช่สิ่งที่พวกคุณเป็นนี่ไม่ใช่อนาคตที่พวกคุณต้องการเพื่อครอบครัวและลูกๆของคุณผมกำลังบอกความจริงกับคุณสงครามนี้ไม่คุ้มค่าสำหรับพวกคุณชาวรัสเซียเลย โจไบเดนยังกล่าวต่อนะครับเป็นนัยยะคล้ายจะสื่อว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินไม่ควรจะเป็นผู้นำรัสเซียอีกต่อไปโดยดังด้านโจไบเดนบอกว่าเห็นแก่พระเจ้าเถิดชายคนนี้ไม่อาจอยู่ในอำนาจได้อีก ด้านรัฐบาลของรัสเซียได้ออกมาตอบโต้คำพูดของโจไบเดนทันทีโดยดมิตรีเปสคอฟโฆษกรัฐบาลของรัสเซียก็ออกมาบอกนะครับนี่ไม่ใช่เรื่องที่โจไบเดนจะเป็นคนตัดสินใจแต่เป็นสิ่งที่ควรเลือกโดยประชาชนของสหพันธรัฐรัสเซียเท่านั้นขณะที่ทำเนียบขาวก็ออกมาชี้แจงในเวลาต่อมาบอกว่าคำพูดของโจไบเดนนั้น สื่อว่าปูตินไม่ควรมีสิทธิ์ใช้อำนาจเหนือประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้สื่อถึงการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลในรัสเซียส่วนแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเคยพูดก่อนหน้านี้ว่าเป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่การถอดถอนปูตินออกจากอำนาจเพราะชาวรัสเซียมีสิทธิ์เลือกผู้นำของเขาเองนี่แหละครับนี่คือตัวตนที่แท้จริงของสหรัฐอเมริกาไปก้าวก่ายยุ่งเรื่องภายในประเทศของคนอื่นแม้แต่ผู้นำอย่างโจไบเดนนั้นออกมากล่าวเนี่ยนะครับบอกว่า ปูตินไม่ควรจะอยู่ในตำแหน่งแล้วถามว่าไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับประเทศรัสเซียของเขาแม้ว่าตอนหลังเนี่ยครับทำเนียบขาวนั้นจะพยายามออกมาแก้ตัวให้โจไบเดนก็ตามแต่เวลานี้ก็คงจะไม่ทันแล้วเพราะว่าปากที่พูดออกไปนั้นมันสร้างความขัดแย้งแล้วก็ได้เห็นธาตุแท้ของอเมริกันอย่างชัดเจนว่าคิดอย่างไรในการที่จะต้องการล้มรัสเซียมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ใช่หรือไม่